要及时的
ตัวอย่างเมล็ดพืชจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ในอวกาศชุดที่ 3 จากสถานีอวกาศเทียนกงถูกนำกลับมากับยานเซินโจว 14 และส่งไปยังสถาบันวิทยาศาสตร์จีนหรือ
进行分解和化学固定处理。我们可以看到，在他们面前就是这次在太空中3 粒植物种子最终所收获的多株稻穗，
CAS เพื่อศึกษาวิจัยต่อไป
可谓是硕果累累。
นักบินอวกาศปลูกข้าวและเมล็ดเทลเครสที่สถานีอวกาศเป็นเวลา 120 วัน
水稻和拟南芥种子经历了120天的空间隔离生长，完成了从种子到种子的发育全过程，
จนเมล็ดงอกและเติบโต ถือเป็นครั้งแรกที่ได้เมล็ดข้าวในวงโคจรของโลก
是国际上首批在轨获得水稻种子。
หลังจากการศึกษาเบื้องต้น
之前的重力对这个植物的影响，一个是
นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตเห็นปรากฏการณ์บางอย่างจากพืชในอวกาศ
它根的生长方向，向下也有，向上也有，向上面也看到了一些现象，
นักวิจัยของ CAS บอกว่าจากภาพที่ส่งกลับมาจากอวกาศก่อนหน้านี้
就消失了，所以侧枝还是这个在地面也是没有的，所以看不出来
ทำให้ได้เห็นอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงต่อการเจริญเติบโตของพืช
这个水稻的那个形态跟地面有很大的差别。
การวิจัยในอวกาศช่วยให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของรากตามแรงโน้มถ่วงในอวกาศ
生时就必须要保证植物能够在空间完成世代交替。据介绍，
ตอนนี้ตัวอย่างข้าวและเทลเครสถูกเก็บรักษาไว้
空材料实验
และจะมีการนำไปทดลองเพาะปลูกต่อไป
在狭小的太空实验空间完实验成为各国的一大挑战。
นักวิจัยกล่าวด้วยว่าหลังจากนี้จะได้ศึกษาโปรติโอมิกส์หรือการศึกษายีนส์ในพืชสารอาหารต่างๆ
目前，返回水稻和拟南芥样品
และหวังว่าพืชที่นำกลับมาจากอวกาศจะสามารถเจริญ
一部分水稻种子将带回。
冷冻的这个我的蛋白，
เติบโตและขยายพันธุ์ต่อไปได้
我们希望就是能一方面能看到这个它的后代的活力怎么样，能不能萌发。